คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์ ไอ ซี ยู นะฮะตอนนี้เราอยู่ในศึกชิงเจ้ายุทธจักรนะครับเราอยู่กับตัวละครที่ชื่อเอ่อน่ารักจังเบยนะฮะคืออาชีพนินจานะฮะ ตัวอื่นเขาบั๊กกันนะฮะไม่สามารถโจมตีศัตรูได้โดยตรงนะฮะมาอีกแล้วนะครับคิวเพลเยอร์คิวนะฮะน่ารักจังเบยนะฮะ ก็ตีคนอื่นได้ตรงๆอีกแล้วนะฮะแบบทนโทษอีกแล้วนะครับดูเลยครับจักรวาลสามสายก็ติดกันเลยนะทีเดียวนะครับผม นั่นไง สามพันสาม นะฮะ นี่คือคลิปล่อเพื่อเพื่อจะจับเกียนเฉยๆนะครับนะ ก็ อาชีพที่สามารถโจมตีคนอื่นได้โดยตรงนะก็มีฮารินกับฮันกวางนะฮะสำหรับ เอ่อเป็นอาชีพที่แบบ โจมตีคนอื่นได้นะฮะแต่มันเป็นเฉพาะ skill นะฮะเฉยๆนะฮะสำหรับฮารินกับฮันกวางนะฮะคือไม่ได้เป็นการ bug หรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ถ้าลองตรวจสอบโดยให้ตัวละครนินจาตัวอื่นลองตีนะฮะก็ไม่สามารถตีได้นะฮะไม่สามารถตีคนอื่นได้เหมือนกันนะฮะ ก็ กิวนี้แปลกเนาะมีธนู game over สามารถตีคนอื่นได้นะฮะคลิปก็ไปแล้วคลิปนึง ก็ตอนนี้ก็มาอีกตัวนะฮะเอ่อ น่ารักจังเบยนะฮะอาชีพนินจาสามารถโจมตีคนอื่นได้เนี่ยคือเราก็วิ่งเพื่อจะดูชัดๆว่ามันไล่ยังไงไม่มีการโจมตีใส่มอนเอ่อเจ้า เอ็น พี ซี ตัวพวกนี้ก่อนถึงจะมาบั๊กใส่ผมนะฮะ แต่เป็นการโจมตีโดยตรงนะฮะ ทำไมโกงขนาดนี้นะฮะ นี่วิ่งวิ่งเก็บยา ช่างมันนะเราก็แค่มาอัดคลิปเฉยๆเดี๋ยวยังไงมันก็มาหาเองครับเมื่อถึงเวลาเนี่ย นะฮะ ยาหมดหรือว่ายังไงวะหรือว่าวิ่งไปตั้งหลักนะวิ่งไปตั้งหลัก นะฮะ ปราบหายตัวหายตัวก็ไม่มีผลนะ เนื่องจาก นี่อ่ะนี่กูกดหายตัวแล้วแม่ง มันหายตัวก่อนแล้วก็โดน skill หรือเปล่าวะหรือว่ายังไงแน่โผล่แล้ว มันตามได้ครับมันตามได้แน่ล็อกขาจักรวาลสามสายโจมตีมาแม่งไม่สะท้อนเลยเหรอ นี่แม่งหลบหลีกอีก จะตายแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะเดี๋ยวก็ตายนะ คือแม่งเมื่อไหร่จะแก้นะเป็นบั๊กที่แก้ ใช้เวลาแก้ยาวนานมากนะสำหรับการ เนี่ย คือสิ่งที่สงสัยคือรู้สึกว่าจะมีปุ่ม ควบคุมเอ่อเกี่ยวกับในชิงจ้าวเนี่ยเพิ่มมาในการกด ออตินิตนะสามารถเห็นไอเทมที่ตกบนพื้นนะฮะว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนได้บ้างนะฮะอยู่ตำตำแหน่งไหน มีชื่อว่าอะไรนะฮะโดยเราสามารถเลือกก้มลงเก็บได้เลยนะฮะ เออ น่าจะใช่นะฮะ Alternate นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมลืมนะครับ ก็ผมเข้าไปสำรวจในแพทแล้วนะฮะว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ คือสิ่งที่เพิ่มตั้งแต่วันที่สี่เดือนแปดเนี่ยคือมีทั้งประโยชน์ใหม่แต่ไม่แสดงผลแจ้งให้ทราบ แล้วก็ สิ่งที่เสียผลประโยชน์คือบั๊กของเกมเนี่ยก็ไม่มีการแก้ไขสักทีนะฮะใน การเพิ่มมาของวันที่สี่เดือนแปดนะฮะ ส่วนบางอย่างก็รู้สึกว่าจะเป็นของเก่า ในปี สองพันสิบสี่ นะฮะยังคงมีอยู่เพราะเหตุใดนะฮะ คือเป็นการผสมแพทเก่าและแพทใหม่ผสมเข้าด้วยกันนะก็อันเก่าที่ยังใช้ได้ก็คงใช้ต่อไปนะฮะส่วนอันใหม่ที่เพิ่มมาเนี่ยถ้ามันไม่มีผลประโยชน์อะไรนะคือไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะเกมบั๊กจะเปล่าๆนะฮะ ส่วน ถ้าพัฒนายังไม่พร้อมเนี่ยอย่าเพิ่มเลยครับขอร้องได้โปรดนะฮะมันบั๊กไปเรื่อยๆนะฮะแพ้แล้วนะฮะก็โดนตีตรงๆนะฮะจาก อ่า น่ารักจังเบยนะฮะขอบคุณมากสำหรับพรีเซนเตอร์ในคลิปอีกแล้วนะฮะ ดังกันทั่วหน้าตั้งแต่คลาสสี่ดีล้านสองนะฮะตอนนี้ก็มาคลาสห้าก็ บักโชกูนะฮะ <laughs> ก็บ๊ายบายนะครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม